ครับ เล่นแล้วก็มานอนครับ เล่นแล้วก็มานอน เห็นนะ หลับตาปิ๊บๆอยู่นี่ เล่นรถแล้วก็มานอน นั่นนะครับสะสะรถออกเต็มเลยนะจ้ะ สวัสดีครับผมบ่าวหน่องครับมื้อนี้ก็มาพบพ้อกับบ่าวหน่องอีกคือเก่าครับผมมื้อนี้บ่าวหน่องจะพามาเบิ่งตัวเลขครับไปส่องตัวเลขน้องเหมียวครับ น้องเหมียวให้โชคครับงวดวันที่หนึ่งกรกฎาคมหกเจ็ดเบิ่งไว้ฟังไว้เพื่อเป็นแนวทางนะครับโปรดใส่วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนำทุกสิ่งทุกอย่างขึ้นอยู่ที่โชคและดวงครับ บ่าวหน่องเคยบอกแล้วว่า น้องเหมียวเพิ่นเล่นรถเนาะแต่ก็บ่ฮู้ดอกว่าเลขสิออกหรือบ่ออก แต่ว่าเพิ่นเล่นบ่าวหน่องเห็นเพิ่นเล่น บ่าวหน่องก็เลยอัดคลิปเพิ่นร้อยอัดคลิปเพิ่น เอามาให้เบิ่งแต่ว่า คลิปนั้น บ่บ่บ่ได้เล่นแบบอันนี้ได้คือ บ่าวหน่องได้ยินแต่เสียงเพิ่นเล่นก็เลยเดินออกมาเบิ่ง เลยเดินออกมาเบิ่งพอดีจับโทรศัพท์ สิกำลังสิมาถ่าย เพิ่นก็กระโดดขึ้นมานอนเซยบ่ได้สนใจเลย ก็ลองมั้งครับบ่แน่ครับงวดนี้ น้องเพิ่นอาจสิมาให้โชคก็ได้ เพิ่นอาจจะเล่นรถกับตะไคร้แล้วก็ มาให้โชคก็ได้อิหยังมันก็เกิดขึ้นได้เบิดครับแต่ว่าเฮาก็เบิ่งไว้ฟังไว้นะครับเนาะ ทุกสิ่งทุกอย่างเป็นแนวทางครับ เดี๋ยวบ่าวน้องก็จะขอเลขต่องวดตาไคร้เนาะจะขอเลขต่องวดตาไคร้แล้วก็เลข หลายๆคน แล้วก็ บ่าวน้องไป วัดหลวงปู่หมุน บัดนี้บ่าวน้องก็ได้เลขมาเพิ่นเขียนไว้เดี๋ยวบ่าวน้องเชียเอามาให้เบิ่ง เนาะครับเนาะแต่ว่ามื้อนี้ มาเบิ่งเลข รถน้องเหมียวก่อนที่น้องเหมียวเพิ่นเล่น รถบ่าวน้องกัด นี่แหละครับเนาะเดี๋ยวจะเอาให้เบิ่งนี่ครับบ่าวน้องก็กว้างไว้ว่างไว้ด้านหลังนี่ครับนี่ก็โต๊ะตะไคร้เนาะ นี่ละเหรียญสองคันนี่ละนี่คันนี้กับคันนี้ สองคัน เหรียญสองคันแต่คันนี้คนอาจจะฮู้แล้วว่าเลขรถหยังแต่คันนี้ อาจจะเริ่มไปแล้วว่าเลขรถเลขอีหยัง นี่คันนี้อาจจะเริ่มไปแล้วเดี๋ยวสิพาไปเบิ่งใหม่นะครับเนาะงวดนี้ เฮามารับโชคไปนำกันคิดสิ่งใดก็ให้สมหวังดังปรารถนาเลขอาจารย์นิรนาม เดี๋ยวบ่าวหน่องจะลงให้เบิ่งนะครับเนาะก็มีทั้งเลขมากเพิ่นแล้วก็เลขตารางเพิ่นเดี๋ยวสิลงให้เบิ่ง แล้วก็เลขหลายๆคนที่ส่งมาให้ตอนนี้ นะครับเนาะก็ทยอย ทยอยทยอยส่งมาแต่ว่าช่วงนี้บ่าวหน่องติดภารกิจ หลักหลายๆอย่างอยู่ก็เลยบ่ทันได้ส่งเลขให้เบิ่งเออเลยบ่ทันได้อัดคลิปเอาเลขให้เบิ่งแต่บ่าวหน่องพยายามจะ เอาให้ครบหมดทุกตัว นะครับเนาะคอยติดตามเป็นกำลังใจให้บ่าวหน่องคือเก่านะครับเนาะ เลขต่องวดบ่าวหน่องหลายคนก็ถาม บ่าวหน่องก็เลยว่า แสดงว่าเพิ่นยังบ่ทันได้เบิ่ง เพิ่นยังบ่ทันได้เบิ่งเลขต่องวดของบ่าวหน่องที่บ่าวหน่องอัน ลงคลิปก่อนหน้านี้ให้เบิ่ง นะครับเนาะอาจจะเป็นไปได้ที่ ยังไม่ได้ดู เดี๋ยวบ่าวหน่องจะ บอกอีกรอบนึงก็ได้เนาะบอกอีกรอบนึงก็ได้ว่าเลขต่องวดบ่าวหน่องเป็นเลขอีหยัง เลขต่องวดบ่าวหน่อง เก้าแปดหก เก้าแปดหกตัวเดียวหางเดียว อันนี้คือเลขต่องวดบ่าวหน่องนะครับเนาะอันนี้คือเลขต่องวดบ่าวหน่องบ่าวหน่องก็ซื้อไว้แล้ว ซื้อไว้แล้วเก้าแปดหก ซื้อไว้ถ้ารุ่น แต่ว่าสิออกหรือบ่ออกอันนี้บ่าวหน่องก็บ่ฮู้เด้อ แต่ว่าถ้าผู้ใดมักนำก็ซื้อไว้ถ้าผู้ใดบ่มักก็ผ่านได้ครับ บ่าวหน่องคิดว่างวดนี้ เก้าต้องมาอีกแน่นอนแต่สิมาหลักใดแค่นั้นล่ะจะมาหลักหน่วย หลักสิบหรือหลักร้อย อันนี้บ่าวหน่องก็บอกบ่ได้แต่ว่า ความมักของบ่าวหน่องนะครับเนาะเก้าแปดหกครับ เก้าแปดหก หกกลับเด้อบ่าวหน่องมักซื้อแบบหกกลับเด้บ่าวหน่องบ่ได้ซื้อแบบ อันตัวเดียวแล้วก็มาโตดบ่ได้ซื้อตรงซื้อตัวได้บ่าวหน่องจะซื้อหกกลับ บ่าวหน่องสิซื้อหกกลับครับบ่ได้ซื้อ อันนี้เด้อลองครับเด้อลองพิจารณาเบิ่งงวดวันที่ หนึ่งกรกฎาคมหกเจ็ด ทุกสิ่งทุกอย่างขึ้นอยู่ที่โชคและดวงครับเดี๋ยวสิพาไปเบิ่งเลขเนาะเว้าหลายก็สิอดีเดี๋ยวพาไปเบิ่งเลขไปทวนเลขไปย้ำเลขของน้องเหมียว เพิ่นเล่นรถครับเดี๋ยวน้องลา ได้ข่าวว่าฝันแล้ว เดี๋ยวสิฝันว่าแบบใดเดี๋ยวบ่าวหน่องสิพาไป เบิ่งคลิปนะครับเนาะอ่าเดี๋ยวพาไปเบิ่งเลขรถน้องเหมียวกันครับงวดวันที่หนึ่งกรกฎาคมหกเจ็ดเบิ่งไว้ฟังไว้เป็นแนวทางเลขต่องวดบ่าวหน่องเก้าแปดหก นะครับเนาะเก้าแปดหกเดี๋ยว เลขอาจารย์นิรนาม เลขมากเพิ่น เลขอิหยังหลายๆอย่างเดี๋ยวบ่าวหน่องสิลงให้เบิ่งนะครับเนาะเดี๋ยวไปเบิ่งเลขน้องเหมียวกันครับ ครับ เล่นแล้วก็มานอนครับ เล่นแล้วก็มานอน เห็นนะ หลับตาปิ๊บๆอยู่นี่ เล่นรถแล้วก็มานอน นั่นนะครับสะสะรถออกเต็มเลยนะจ้ะ กระโดดขึ้นเอายังบุนี่ บัดนี้รถตกลงมากัน เล่นรถต่อครับ เล่นรถต่อเลยน้องเหมียวครับ น้องเหมียวเล่นขั้นใดนี่ เล่นขั้นเก้า ห้าศูนย์ น้องเหมียวเล่นรถขั้นเก้าห้าศูนย์แต่ว่าขั้นนี้ล่ะ ขั้นนี้บ่มีเลข มีบ่เดี๋ยวเด้อเบิ่งก่อน ขั้นนี้มีเลขบ่ โอ้ มีมีมี ขั้นนี้ก็ หกแปดศูนย์ห้า หกแปดศูนย์ห้ากับเก้าห้าศูนย์ นี่ครับน้องเหมียวเพิ่นเล่น นี่ครับ จะสิว่าจังใดเนาะ เพิ่นก็สิดื้อตามประสาเพิ่นนั่นล่ะเนาะ บ่าวหน่องก็บ่ได้หยังดอกแต่ว่า มันก็ความบังเอิญนะครับเนาะมันก็เป็นความบังเอิญนี่ครับ เก้าห้าศูนย์ นี่ เล่นแล้วมานอนเก้าอี้โพน เบิ่งแต่ อ้วนบ่ อ้วนบ่ <laughs> อ้วนบ่ก็งวดก่อนนั่นแหละมี เอฟ ซี เพิ่น เนาะเพิ่นเมตตาน้องเหมียวเพิ่นก็ อันให้ค่า อันขนมน้องเหมียวมา บ่าวหน่องก็ไปซื้อแล้วก็ถ่ายรูปส่งให้เพิ่นเบิ่ง ว่าไปซื้อมาแล้วว่าซั่นนี่ครับ เบิ่งเลขเบิ่งเพิ่นบอกว่า เบิ่งดีๆเด้อเพิ่นว่า ในเลขในหัว ในหัวน้องเหมียวมีเลขเด้เพิ่นว่า บ่าวหน่องก็บ่ฮู้ดอกว่างวดว่างหัน เพิ่นเห็นเลขสี่ศูนย์อยู่หม้องใด เพิ่นว่าเห็นอยู่ในหัวน้องเหมียวเพิ่นว่า เห็นอยู่ในหัวน้องเหมียวสี่ศูนย์ว่าซั่น เพิ่นก็เลยซื้อ น้องก็บ่ฮู้ดอกเนาะก็แล้วแต่ว่าผู้ใดสิเหลียวเห็น อ่าเบิ่งเลขอีกรอบนึงครับผม นี่ครับ เก้าห้าศูนย์ เลขรถที่เพิ่นเล่นเก้าห้าศูนย์นี่มันได้ เตี๋ย <laughs> เรียนออกมาจากกล่องเลยหลุดออกมาจากกล่องเลยแล้วก็อีกขั้นหนึ่ง อีกขั้นหนึ่งก็หกแปด หกแปดศูนย์ห้า อีกขั้นหนึ่งก็หกแปดศูนย์ห้า นะครับเนาะอันนี้น้องเหมียวเรียนเด้ ยังไงก็ลองพิจารณากันครับเด้องวดวันที่ หนึ่งกรกฎาคมหกเจ็ดเบิ่งไว้ฟังไว้เป็นแนวทางโปรดใส่วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนำทุกสิ่งทุกอย่างก็ขึ้นอยู่ที่โชคและดวงเนาะบ่าวหน่องก็บอกไว้แล้วครับว่าเลขสีมาตัวใดนะครับเนาะ ก็มีผู้ใดบอกได้ครับนี่ครับเก้าห้าศูนย์ น้องเหมียวบ้านบ่าวหน่องครับ มารับโชคไปนำกันนะครับเนาะคิดที่ใดก็ให้สมหวังดังปรารถนา นี่ครับเอ้ยไอ้อ้วน <laughs> ก็ขอให้ทุกคนโชคดีสวัสดีครับ